สวัสดีครับ มื้อนี้จะพาเฮ็ดน้ำพริกอ่องครับ อยากกินครับ คิดอยากกินครับ วันหยุดวันอาทิตย์นี่ ตามไปเบิ่งครับว่าจะมีวัตถุดิบหยังแหน่เฮ็ด ตามไปเบิ่งครับ บ่ลองบ่รู้ว่าจะเฮ็ดแซ่บบ่ ฝีมือเซียงน้อยคนเลี้ยงงัวนี่ครับ เอา ตามไปเบิ่งนำกันอีกรอบครับ เริ่มต้นครับ เอาพริกมาตำแล้วครับ มักเผ็ดมักบ่เผ็ดก็แล้วแต่เฮาครับ ถ้ามักเผ็ดก็ใส่หลายๆ ครับ พริกกระเทียมครับ เอามาตำไว้ครับ ได้หมูมาก็เฮาก็ไปสับหมู เอาละเอียดละเอียด หรือจะเอาแบบคลุกคลิกคลุกคลุก ตอนใหญ่ตอนน้อยแล้วแต่เฮาครับ แต่นี่เอาพอดีครับ สับให้มันละเอียดจักหน่อย มันจะบ่ได้ติดแข้วครับเวลากิน สับไปสับไปครับ ได้หมูมา สับ สับอีกครับ เอาให้มันพอดีครับ ใช้เวลาแน่นะครับ เดี๋ยวครับ ประมาณนี้แหละครับ เครื่องหอมหัวใหญ่กับบักเขือเทศครับ เตรียมกระทะครับ อันนี้ เทน้ำมัน นี่ครับ น้ำพริกเผา นี่น้ำตาล เทน้ำมันลง เอาเทียมเจียวลงครับ เทียมไปเจียวครับ หอมหัวใหญ่ลงไป คนให้มันเข้ากันดีๆ ครับ คน โอ้ย กลิ่นมันออกมาแล้วตอนนี้ <coughs> กลิ่นเตะจมูก มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่เทลงตอนนี้ครับ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันดีครับ เอาจนมันสุกนะครับ นี่ครับ คนไป คนไป เดี๋ยวมันจะติดหม้อ ติดกระทะครับ เอาจนมันเข้ากันได้ดี กำลังแล้วครับ เอาหมูมาใส่ครับตอนนี้ ได้ที่แล้ว หมูสับมาใส่ ใส่ทีหลัง มันจะได้นุ่มๆ เนื้อหมูจะได้บ่หยาบ สูตรของคนเลี้ยงงัวของเซียงน้อยเองครับ ก็เบิ่งจากยูทูบหลายๆ เจ้าแล้วครับ เอามาเฮ็ด กินได้กินบ่ได้ก็ลองเบิ่งล่ะครับ อ้าว ยังหอมเตะดังอยู่เด้ล่ะนี่ครับ คลุก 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 หมูกำลังสุกแล้วตอนนี้ หอม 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 หอมแล้ว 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 ใกล้ได้ที่แล้วครับ อีกสักคราวครับ อีกสักครู่ครับ เริ่มแล้ว เดือดแล้ว สูตรผมนี่จะบีบบักนาวใส่นำครับ ตอนจบนี่ ผมจะใส่บักนาวนิดนึง ให้มันออกเปรี้ยวนิดนึง จะได้หอมๆ หอมบักนาวนำ เตรียมผักได้เลยเด้อ บัดนี้ ใกล้แล้ว ใกล้ได้เสิร์ฟแล้ว ชิมก่อน ชิมก่อน นี่ครับ หน้าตา หอม เรียบร้อยแล้วตอนนี้ พร้อมที่จะเอาไปเสิร์ฟ หน้าตาจั่งซี้ล่ะครับ นี่ครับ ผักเฮา บักเขือ บักถั่ว หน่อไม้ต้ม บักแตง กินนำผักได้เกือบทุกชนิดแล้วครับ น้ำพริกอ่อง เอา ลองเบิ่งฝีมือ คิดอยากครับ เมนูวันหยุด อาทิตย์ละเทื่อครับ มาเฮ็ดอาหาร มาเฮ็ดกับข้าวกิน นี่ครับ น้ำพริกโดดๆ นี่แหละครับ พริกอ่องนี่กับผักนี่ เข้าท่าอยู่ตัวละนี่ <laughs> โอ้ ว่าสิบ่แซ่บมันก็คืออยู่ คืออยู่ คืออยู่ครับ คืออยู่ครับ มา มาครับ มากินนำกัน มากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง แล้วละ แล้วละ มากินนำกันครับ วันหยุดวันอาทิตย์มื้อนี้ครับ ขอบคุณครับ